Love ค่ะ love ใหญ่ ต่อไป love เล็กค่ะ mini heart ค่ะ mini heart ค่ะ
ค่ะ กูเป็นของพวง
น้องเดินเดินเดี๋ยวน้องโค้ดด้วยนะ น้องซูมนิดนึง เข้ามาซูมแบบเนี้ยซูมดึงเข้าดึงออกด้วย
ไปจะเข้าสู่ศาสนพิธี ขอให้ทุกท่านสงบกายสงบ
ผมก็เชิญผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับ คณะที่มามอบถุงยังชีพ ขอบคุณผู้ว่าการจังหวัดนะครับ
เชิญด้วยความเคารพครับ อนุโมทามิ
ทีฆายุโก ภ อภิ
คณะตำบลหาดใหญ่ในเขตหนึ่ง รองเห็นความลำบากของพี่น้องชนนะครับ ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฤดูกาลที่มาของฤดูฝนในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะ จังหวัดของเรานะครับ รวมทั้งพื้นที่เศรษฐกิจที่พี่น้องประชาชนได้ประกอบอาชีพอยู่ในเขตอำเภอหาดใหญ่นะครับ การดำเนินการก็มีเป้าหมายที่สำคัญนะครับ ให้ท่านนายอำเภอทั้ง 16 อำเภอ รวมทั้งท่านนายอำเภอหาดใหญ่ด้วย ก็คือทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ
โอเค เอามอบเลยครับมอบเลยครับ
มอบเสร็จก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
และก็ สมาชิกหน่วยฝึกการบินพลเรือน กองทัพอากาศรุ่นที่
มาครบไหม
78
มา
ไปสมาชิกหน่วยฝึกการบินนะครับเชิญครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณ
ทีฆรัตตัง โลกนาโถ สังฆัสสะบูชา
ปูเรตวา สีหะ
กล้องชอบแน่เลย เอามาเร็ว
สวัสดีนะคะ เป็นตัวแทนซันนี่ 78 ซึ่ง เรียนรุ่นเดียวกับท่านผู้ว่าโชตินรินทร์นะคะ ในวันนี้ขอขอบคุณชาวสงขลา ชาวหาดใหญ่ และทุกอำเภอของจังหวัดสงขลาโดยทุกท่าน ไม่ว่าจะน้ำท่วม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้
ท่านใดที่สะดวก
รักษาสุขภาพดูแลตัวเอง แล้วเราหวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้กลับมาเจอชาวสงขลาอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
โดยสันติภาพครับ
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่หน่วยงานราชการเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ เข้าใจถึงความเดือดร้อนของพวกเราชาวหาดใหญ่ โดยเฉพาะชุมชน หาดใหญ่ในแถวนี้นะคะจะได้รับความเดือดร้อนจากภาวะอุทกภัยน้ำท่วมที่ผ่านมา โดยเฉพาะวันที่ 28 29 นะคะแบบว่าน้ำขึ้นมาเร็วมากนะคะก็รู้สึกจะ เป็นหลายปีเป็น10กว่าปีที่ผ่านมาค่ะเพิ่งจะเกิดขึ้นอีก ทีนี้พอได้ทราบว่าทางท่านผู้ว่านะคะมามอบ ถุงยางชีพให้พวกเราในวันนี้ก็รู้สึกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะคะที่ให้ความห่วงใยพวกเราชาวหาดใหญ่ค่ะขอบคุณมากค่ะ